ครับตัวนี้ daiwa zillion นะครับ ตัวนี้ผมซ่อมระบบระบบหน่วงมันระบบแม่เหล็กกับ กับ spool นะ spool มันค้างมันยิงค้างอยู่นะครับ อาการเจ้าของรอกบอกว่าตีไม่ออกนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้เก็บไว้นานแล้ว ไม่ได้ใช้ส่งมาให้ผมซ่อมนะครับ นะครับ อันนี้ผมก็ซ่อมระบบแม่เหล็กอะไรให้เรียบร้อยตั้ง mark ให้ใหม่ แล้วก็ทำถ้วย spool ให้ใหม่ให้ปกติให้กลับมาเดิมๆนะครับ อันนี้ผมจะมา test สามระดับนะครับ ระดับก็คือเบอร์ ปรับที่เบอร์สองเบอร์สิบแล้วก็ระดับสิบแปดนะครับสามครั้งจะตีสามไม้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะตีออกไหม เจ้าของรอกอาการเก่าบอกว่าเบอร์ศูนย์กับเบอร์ยี่สิบปรับตรงไหนก็ตีไม่ได้ ตีไม่ออกนะครับ นะอันนี้ผมใช้กระดี่สิบกรัมนะครับ นะครับ สายก็เป็นสายติดรอกมาของเจ้าของนั่นแหละนะ อันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะปรับไปที่เบอร์แรกคือเบอร์ เบอร์สองนะครับ คือเบอร์สองเนี่ยผมต้องเอานิ้วคุมนิ้วเลียไว้นะครับ ถ้าไม่เลีย เบอร์สองเนี่ยฟู่กระจายนะครับ ได้กินผัดหมี่แน่นอน เดี๋ยวผมจะคุมไว้พยายามคุมไว้นะ แค่ลองว่ามันตีออกไหมนะ เพราะว่าถ้าไม่คุมเนี่ยฟู่แน่นอนนะครับ เพราะผมซ่อมแล้วมัน มันกลับมาปกติแล้วจะแต่จะมา test ให้ดูนะครับอ่ะมาดูนะครับ เบอร์สองนะครับเหยื่อสิบกรัมนะครับ ต้องเลียนะครับ ไม่เลียฟู่อ่ะตรงท้ายปล่อยได้นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ นะสายออกไปลึกเลยนะครับ spool spool ลึกเลยนะ เห็นไหมเห็นสาย เห็นขอบ spool ลึกสายออกไปเยอะแล้วนะครับ แต่มันสีเดียวมันดูไม่ออกว่ากี่เมตรหรอกนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองตีเบอร์ที่เบอร์สิบเบอร์แปดแล้วกัน เดี๋ยวมาลองไม้ต่อไป อ่ะมาที่สองนะครับ ผมปรับไปที่เบอร์สิบแล้วกันนะ แม่เหล็กนะครับ spool สายเต็มๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูขนาดว่าสายมันลดไปประมาณไหนแล้วกัน เพราะว่าจะจะมองสีเป็นเมตรเมตรคงจะมองไม่ออกจะดูความลึกนะจำเมื่อกี้ไว้ตีเบอร์สองออกไปประมาณไหนนี้ระดับครั้งที่สองนะ ขยับมาที่เบอร์สิบเลยนะ test ให้ดู กระดี่ตัวเดิมสิบกรัม อันนี้ไม่เอาไม่เอามือเลียแล้วนะ ไม่เอานิ้วเลียแล้ว ประมาณนี้นะครับ ออกไปน้อยกว่าเดิมนิดเดียวเองนะครับนี่ระดับนะครับ ไม่ฟู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูระดับที่สาม test ครั้งที่สามแล้วสุดท้ายลืมบอกไปนะ ปรับคอนผมปรับตำแหน่งเดียวไม่ไม่ได้ขยับอะไรเลยนะไอตัวปรับคอนเนี่ยนะที่ปรับเบอร์เลขสองเลขสิบเนี่ย ก็ใช้ปรับคอนระยะเดียวกันหมดนะครับเนี่ยปรับคอนชิดนะ ลืมบอกไปเห็นไหมไม่ขยับเลยนะ test สามครั้งปรับคอนไม่ได้ขยับเลยนะ ชิดแบบนี้ตลอด อันนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ ปรับไปที่ยี่สิบเลย นะ เหยื่อตัวเดิม ยี่สิบ มันก็ประมาณนี้นะครับ อ่านี่ โอเคนะครับยี่สิบมันก็จะหนืดหน่อย ให้ผมมองตาเปล่าก็ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับ กระดี่สิบกรัมนะครับ โอเคครับ test ระบบ